วันนี้น้องวัวเพิ่งคลอดลูกมาใหม่หนึ่งตัวจ้า เพิ่งคลอดเมื่อเช้านี้แต่ไม่มีเวลามาถ่ายเลย เป็นตัวเมียนะฮะ ไอ้เต้า ไอ้เต้า ตัวเมีย ยังเดินไม่ได้เลยค่ะ อืม ส่วนแม่กำลังเดินมาหาลูกแล้ว เพราะว่าเป็นห่วงลูก ลูกก็เดินไม่ค่อยจะได้ แม่เดินมาแล้วค่ะ เมื่อเช้าเดินอยู่หน่อยเดียว นี่แม่กำลังเดินมาหาลูก เดี๋ยวเราไปเราออกห่างดีกว่า ตามแม่ มาแล้ว มาแล้ว เป็นห่วงลูก ไม่ได้กินหญ้าเลยวันนี้ทั้งวัน เพราะว่าลูกไม่ไปไหน ไปแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นเอาน้ำมาให้นะ